สวัสดีค่ะทุกคน ยายบนผ่านมาจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็เลยมาแวะปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันปตทเนาะ ก็เลยมาเห็นห้องน้ำที่ทำไว้รองรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีนะคะ เป็นห้องน้ำติดแอร์สวยงามมากเลยอยากนำเสนอจ้า มารู้จักพี่ที่ดูแลอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ พี่จิตค่ะ พี่จิตใจดีนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นตัวแทนของท่านประธาน คุณสุรพลตังคประเสริฐ คุณวรินทร์ตังคประเสริฐพร้อมครอบครัวนะคะเจ้าของปั๊มปตทเฮียพลซ้อน้องเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนี่ค่ะนะคะ ก็จะมีทำห้องน้ำไว้ คอย ต้อนรับหรือบริการแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะ ก็จะมีห้องน้ำที่ติดแอร์นะคะ ฝั่งนี้นะคะ
ห้องน้ำติดแอร์ด้วย
ติดแอร์เป็นห้องน้ำไฟฟ้านะคะมันกดได้ค่ะ ค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะติดแอร์นะคะ สำหรับภิกษุสงฆ์กับสามเณรเท่านั้น ส่วนแม่ชีก็ไปทางของสตรีนะคะเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำติดแอร์แล้วก็ห้องน้ำไฟฟ้าระบบไฟฟ้า นะคะค่ะ
โอ้
ค่ะ
สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะคะ
พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะค่ะ
อีกฝั่งก็จะเป็นแม่ชีก็จะอีกฝั่งนึงเนี่ย
ค่ะ คือ แม่ชีหรือภิกษุณีก็ใช้กับสตรีนะคะใช้ร่วมกับสตรี ส่วนห้องนี้ก็จะ สำหรับพระภิกษุที่ท่านไม่แข็งแรงอาจจะมีวีลแชร์มาอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้ห้องนี้ นะคะเผื่อมีปัญหาก็สามารถกดได้นะคะค่ะห้องน้ำเราก็จะมีทั้ง
กว้างมาก
อันนี้จะมีแอลกอฮอล์ค่ะแอลกอฮอล์ค่ะทุกห้องนะคะมีกระดาษทุกห้องนะคะตรงนี้ อันนี้สำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็จะเป็นห้องแอร์แต่สำหรับสาธุชนก็จะเป็นห้องน้ำระบบไฟฟ้าและเป็นพัดลมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอท่านมาแล้วก็นิมนต์ท่าน มาห้องรับรองพระสงฆ์ค่ะเนี่ยนะคะห้องรับรองพระสงฆ์ Reception Room for Monks นะคะ แล้วก็จะนิมนต์ท่านเข้ามาที่นี่โทษนะมันร้อน ก็จะนิมนต์ท่านแล้วก็จะอาราธนาท่านว่าพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเช้ามาหรือยังเจ้าคะฉันภัตตาหารเพลมาหรือยังถ้ายังไม่ฉันนิมนต์นะเจ้าคะ มากี่รูปเจ้าคะค่ะ ถ้าเลยเวลาภัตตาหารก็จะ
อืม
ขอถวายน้ำพระนั้นนะเจ้าคะท่านก็ให้ท่าน ท่านก็ขึ้นนั่งนะคะแล้วก็ถวายอย่างนี้ค่ะนะคะก็จะมี น้ำปานะนะคะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ คณะถวายท่านแต่ถ้าท่านยังไม่ได้ฉันมาเราก็จะถวายเป็นขันโตกนี่เลยค่ะ
โอ้สวยมาก
นี่ค่ะเบญจรงค์ขันโตกสั่งตรงมาโดยเฉพาะค่ะนะคะโดยซ้อน้องคุณวรินทร์ตังคประเสริฐนะคะท่านจะปราณีตมากตรงนี้นะคะเรื่องตรงนี้ท่านจะปราณีตมาก
ขันโตะโอ้สวยมาก ค่ะ
ค่ะท่านจะแบบทำแบบสุดๆนะคะว่างั้นเถอะนะคะค่ะแล้วเราก็
แสดงว่าเป็นคนที่ใจบุญมากชอบทำการกุศล
ค่ะ ค่ะ เราก็ทำภารกิจแทนท่านประธานเพราะท่านประธานท่านก็ต้องมาทำภารกิจท่านมีธุรกิ มากมายนะเจ้าค่ะตรงเนี้ยเราก็จะทำแทนเราก็สามารถจะมีนะคุณชัยเวชสวัสดีค่ะนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะจะเป็นอุบาสกจะเป็นเจ้าที่ที่นี่เป็นหลักนะคะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนพี่เองก็จะ เป็นเหมือนตัวสำรองนะคะสำรองแค่นั้นเอง
ค่ะ
เป็นผู้ร่วมในแต่ละท่านจะไม่อยู่ติดธุระตอนนี้ก็จะมา
นะคะ ที่ คือตรงนี้ต้องมีคนอยู่ค่ะไม่มีไม่ได้
อ๋อค่ะ
เพราะบางครั้งอย่างนี้ค่ะสาธุชนมาเยี่ยมชมก็มีนะคะทั่วประเทศไทยแล้วก็ท่านพระท่านตั้งใจมาชมก็มี
อืม ค่ะ อื
เพราะว่า
ม
ท่านทราบจากสื่อ
ค่ะ
ค่ะจากสื่อ
ค่ะ
มีหนึ่งเดียวในโลกค่ะที่เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่เพิ่งเคยเห็นค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นทุกๆวันก็จะมีการหุงข้าวให้พนักงานแล้วก็มีไข่ต้มให้พนักงานทุกวัน นะฮะจะมีแบบต่อวันเนี่ยประมาณ50กว่า
อ๋อ
ฟอง
ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆวันก็จะมีเสี่ยท่านเจ้าของท่านสุรพลก็จะให้หุงข้าว เป็นเบื้องต้นให้พนักงานทั้ง3กะเลยค่ะทั้งพนักงานเติมน้ำมันพนักงานเซเว่นพนักงานอเมซอนแล้วก็แม่บ้านก็3กะเลย นะคะ 24ชั่วโมง
อืม
แล้วก็มีพ่อบ้าน
ค่ะ
ค่ะคอยดูแลพ่อบ้านด้วยนะตรงเนี้ย
โอ้ค่ะ
ก็ไข่ต้มเบื้องต้นท่านบอกว่าอย่างน้อยๆถ้าเขาอยากกินผัดกินแกงก็ซื้อเพิ่มเอาอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นนโยบายของท่าน
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพี่มากนะคะ
ค่ะธุรธรรมนำธุรกิจกับของท่านท่านที่
ที่ให้ความรู้ ค่ะ
ท่านเอ่ยว่าเนี่ยตรงนี้มันเป็นธุรธรรมนะเพราะว่าแต่เป็นธุรธรรมนำธุรกิจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอ้ ดีมาก